สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้คุณยายพามาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณยายจะพามาทำผัดไทยค่ะ ผัดไทยนะคะ มีเส้นค่ะ เส้นผัดไทยนะคะ แล้วก็มีผัดไทยกุ้งนะคะวันนี้ แล้วก็มีผักค่ะ เหมือนเดิมค่ะ คุณยายไม่มีผักถั่วงอกนะคะ เพื่อนๆ ยายก็เอาผัก มีกะหล่ำปี มีแครอทนะคะ แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มีกุ้งนะคะ มีไข่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้คือซอสผัดไทยนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูเพื่อนๆ อันนี้ไว้ใส่ เดี๋ยวยายจะใส่ให้ดูใส่ตอนไหนนะคะ น้ำส้มสายชู งั้นเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันนะคะ กุ้งแช่แข็งตัวนิ่มแหละ ยายออกมาวางไว้ ช่วงนี้โคโรนาระบาดนะคะ ไม่มีถั่วงอกขายเลยค่ะ ตามห้าง ยายก็เลยใช้กะหล่ำปีแทนนะคะเพื่อนๆ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ คือเรามีผักอะไรเราก็มาประยุกต์ใช้เพื่อนๆ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ใส่ไข่ตีไข่ให้แตกนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เราต้องผัดไข่กับกุ้งให้สุกนะคะ เราถึงจะใส่เส้นค่ะเพื่อนๆ เติมน้ำมันไปอีกนิดนึง นี่ค่ะพอกุ้งได้อย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ช่วงที่เราใส่เส้นเนี่ยนะคะเราต้องผัดเส้นให้นิ่มเคล็ดลับก็คือ เราใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะแล้วก็ ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปประมาณช้อนนึงค่ะเพื่อนๆน้ำส้มสายชูจะทำให้เส้นนิ่มนะคะ จากนั้นเราก็ผัดให้เส้นสุกค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะพอเราผัดให้เส้นมันนิ่มนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ ซอสผัดไทยลงไปเลยค่ะ เนี่ยก็เติม ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยนึงค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ผักกันค่ะ ชิม ใช้มือเลยค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะเพื่อนๆ ได้แล้ว เนี่ยเพื่อนๆผัด ยายผัดเส้นนิ่มไป ไม่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆผัดไทยกุ้งสดของยายนะคะ น่าทานไหมคะ ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายด้วยนะคะ คลิปนี้ยายไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ